อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมิเจต สาวเมืองจังหวัดชลบุรีมีไอเดียเด็ดค่ะนำลอตเตอรี่มาพับกระทงขาย นางสาวจิรพัฒน์ไหมทองเจ้าของร้านชมพูบิวตี้ในพื้นที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นเจ้าของไอเดียนำฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาทำกระทง โดยใช้วัสดุจากกระดาษ ซึ่งเป็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลมาประดิษฐ์เป็นกระทง ติดกับโฟมขนาดทรงกลม ทดแทนการใช้กระทงที่ทำจากต้นกล้วย เพราะกระทงที่ทำจากต้นกล้วยจมน้ำแล้วจะทำให้น้ำเน่า กระทงทำจากกระดาษซึ่งเป็นฉลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นทางเลือกหนึ่งของการดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วยังได้สืบสานประเพณีไทย เป็นอีกทางเลือกใหม่ในประเพณีลอยกระทงอันดีงามของไทย นอกจากกระทงจะสวยแล้วยังดึงดูดความสนใจของผู้คนที่พบเห็นกระทงที่ทำจากฉลากกินแบ่งรัฐบาล ทางด้านนางสาวศิรพัฒน์ได้กล่าวว่าได้ไปรวบรวมขอฉลากกินแบ่งรัฐบาลจากเพื่อนบ้าน ที่มีฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลมาได้ประมาณ 3,000 คู่ และได้ใช้เวลาหลังเลิกงานและไม่มีลูกค้ามาทำผมที่ร้านเสริมสวย ประดิษฐ์กระทงขาย ซึ่งกระทงใบหนึ่งก็จะใช้ฉลากกินแบ่งรัฐบาล 22 คู่ ในการทำกระทง ลงทุนเพียงเล็กน้อย แต่ผลงานออกมาคุ้มค่ากับความคิดและไม่สิ้นเปลือง ซึ่งตั้งใจจะจำหน่ายกระทงในราคา 50 บาท ตอนนี้ก็มีลูกค้าที่สนใจและเห็นความสวยงามความแปลกใหม่ของกระทงมาสั่งจองกันแล้วหลายราย ค่ะ เราจะไปฟังคติธรรมจากพระคุณเจ้ากันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร จากข่าวนั้นเราจะเห็นได้ว่า เป็นการนำสิ่งของวัสดุเหลือใช้ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ เพราะว่าสิ่งของเหล่านั้น เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เมื่อนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้มาประดิษฐ์ ก็เป็นการช่วยลดมลภาวะให้โลก อย่างหนึ่ง เพื่อที่จะให้โลกนี้สวยงามมาเหมือนอย่างที่เคยเป็นเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะสำหรับคติธรรมและในช่วงนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้ว กลับมาติดตามรับชมกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
นายจิรโชติ แก้วเสถียร มีจิตศรัทธาบริจาคปัจจัยจำนวน1กองทุน 1,000 บาท โครงการรัก WBTV ร่วมอุปถัมภ์ทำบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ WBTV จอดำ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2557 สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134